สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับที่ในช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็นั่นแหละนะฮะสลับในปกสลากที่มันเหมือนเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะอืม มีดอกไม้นะฮะ นี่เห็นไหมครับห้า ห้าเนาะ ห้าล่างเหมือนกันก็ก็มาเหมือนกันนะครับนี่แหละเป็นดอกบัวนะฮะอ่าดอกทานตะวันนะก็มีอยู่งวดหนึ่งที่เป็นดอกเหมือนกันมีห้าล่างเหมือนกันนะครับถ้าถ้าส่วนมากมันมาเนี่ยมันมันก็จะมาเหมือนกันเห็นไหมครับมีเจ็ดในบนเหมือนกันเลย นะ แต่เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์นะ <laughs> เนาะไอ้เจ็ดนี่จะเลื่อนมาตรงหลักนี้หลักหน่วยหลักสิบก็ไม่ได้นะเจ็ดไปหลักร้อยนะก็เลยศูนย์ศูนย์นะฮะเนาะ <laughs> เลยสี่ศูนย์น้ำเลขออกนะครับอ่ะส่วนในปกสลากนะตัวเลขก็เกี่ยวกับปกสลากนั่นแหละส่วนในปกสลากล่าสุดนี่นี่นี่อ่านะครับ นี่เลยนะครับปกล่าสุดก็มาจากทางกองสลากเลยนะฮะเป็นปกสลากชุมชนนะเป็นปกสลากชุมชนก็เป็นชุมชนบ้านปากน้ำนะครับจังหวัดอ่างทองซึ่ง ผมจำได้ว่าเหมือนมันมีปกที่เป็น รูปแบบนี้แหละนะครับรูปแบบเครื่องดนตรีแบบนี้แหละมันมักจะเกี่ยวกับประวัตินะฮะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกแล้วกันนะฮะอันนี้ดูคร่าวๆกันไปก่อนนะครับปกชุมชนปากน้ำนะฮะซึ่งนะครับก็จะเป็นในปกชุมชนปีที่สองนะครับเพราะว่าผมก็ไปดูทางของกองสลากเนาะ โครงการสลากชุมชนปีที่สองนะฮะก็แสดงความยินดีสิบชุมชนเนาะก็มีชุมชน ชุมชนบ้านปากน้ำนะซึ่งปากน้ำนี่มีหลายปากน้ำนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นปากน้ำอ่างทอง อ่า ไหนล่ะนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยอ่านี่ เนาะมันมีหลายปากน้ำนะฮะเนาะ ชุมชนปากน้ำตำบลเอกราชเนาะอำเภอปากโมกจังหวัดอ่างทองนะครับเนาะนี่นี่จะ คงจังหวัดเดียวกันเลยเนาะอืมนะน่าจะเป็นปากน้ำเดียวกันแหละนะครับ คนก็มีระยองก็มีนะ <laughs> อ่ะนี่แหละซึ่งมันอยู่ในชุมชนนะครับที่เคยออกไปแล้วอ่าเนี่ย ซึ่งอยู่ในชุมชนที่เคยออกไปแล้วนะครับก็จะเป็นในไม่ว่าจะเป็นปก นี่อยู่ในนี้นี่ มีชุมชนไหนบ้างนะฮะ อ่ะหนึ่งเลยนะฮะชุมชนกระแซงเหมือนเคยได้ยินคำนี้นะฮะอ่าเนี่ยครั้งนั้นที่ผมส่อง เห็นเลขเจ็ดศูนย์ตรงนี้นะครับเนี่ยหลายๆท่านถูก เจ็ดศูนย์เนี่ยนี่ตรงเนี่ยตรงนี้เจ็ดศูนย์ นะครับนั่นแหละนะ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะต่อไปชุมชนที่สองก็มหาสอนมหาสอน มหาสอน อ่านี่ นี่มหาสอนนะฮะเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับถัดไปก็จะเป็นในชุมชนถ้ำเสือนะเหมือนว่าจะเป็นปีที่แล้วหรือเปล่าในถ้ำเสือ อยู่ในปีที่สองเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ต้นตาลนะต้นตาลก็ของในปี นะครับหกห้าเนาะ เป็นสลากปีหกห้านี่อันนี้ว่านี้นะครับผมก็ส่องเห็นอยู่ในกระทะนั่นแหละเป็นห้าศูนย์นะฮะ บางทีตัวเลขก็อยู่ในกระทะเนาะ ชุมชนที่ห้ายังไม่มีหกก็ยังไม่มาแล้วก็มาปากน้ำนะครับแล้วก็ชุมชนที่ป่าชุมชนบ้านดินมดแดง นะฮะ ก็ตั้งแต่ในปีหกห้านะครับก็เท่าที่ดูแล้วเมื่อกี้นะฮะ ข้อมูลเท่าที่ดูเมื่อกี้ ก็มันเริ่มมาอ่า นี่ คร่าวๆนะครับดูคร่าวๆกันไปก่อนนะในปก อ่าตัวเลขไหนที่มันมาเยอะนะฮะ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะอันนี้มาก่อน อันนี้มา ทีหลัง อ่าไล่ไล่ไล่ตามงวดเลยเนาะ ไล่ตามเมื่อกี้เลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะ นี่แล้วก็อันนี้ชุมชนที่แปด ชุมชนที่เจ็ดนี่จะเป็นนะครับ ชุมชนปากน้ำเมื่อกี้นะนี่ อยู่ลำดับที่เจ็ดนะฮะ อันนี้ที่แปดต้นตาลนะครับซึ่ง ถ้าไล่ดูแล้วนะฮะ มีตัวเลขไหนที่มาเยอะๆอ่ะ ก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะมาไม่หกก็เก้าเนาะ เก้า เก้า สอง หก เก้า ห้า หก เก้า หกเนาะ อืม เก้า หก หก เก้ามาแล้วซ้ำมาแล้ว ก็ที่เหลือเก้าที่ยังไม่มาซ้ำนะฮะ ก็จะเป็นในที่ ในเก้า ห้า เก้า ห้า สอง หก แล้วก็เก้า เก้าเนาะเพราะว่า เก้า หก หก เก้าเนาะมันมาซ้ำแล้วนะครับ ถ้ามันจะมาซ้ำอีก มันก็เป็นไปได้นะถ้าหกกับเก้าถ้าจะมาก็เก้า ห้าเนี่ย ซึ่งผมไปดูอีกอันนึงมันก็มี ชุมชนเกาะกลางนะ ไปดูของกองสลากนะฮะมันมีชุมชนเกาะกลางอยู่แต่ในนี้มันไม่มีนะ นี่นะฮะ นี่ อยู่ใน กลุ่มเดียวกันนะครับอ่าเมื่อกี้อ่านี่ชุมชนปากน้ำนะครับ อยู่ในเนี้ยมันมีเกาะกลางด้วยแต่เมื่อกี้ไม่มีนะครับถ้าเกาะกลางก็อ่ะก็มีเก้าด้วยนะฮะเนาะ อ่ะถ้ารวมเกาะกลางเข้ามา มีเก้าด้วยก็ ถ้ามันออกซ้ำนะถ้าเป็นเก้ากับหกก็จะเป็นในที่ในเก้าศูนย์ เนาะ ลองซื้อดูนะโดยเฉพาะเก้าห้านะครับรีบซื้อไว้ก่อนที่จะเป็นเลขดังนะครับเนาะอืมนะฮะลองนำไปลุ้นแล้วกันก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะอืมบางทีก็หวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็ได้นะครับหรือมันอาจจะไม่ใช่เก้ากับหกหรือมันอาจจะเป็นเลขเดิมนะครับเนาะที่อยู่ในนี้นะ แต่มันก็ไม่ซ้ำเลขอื่นเลยนะนะครับ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้านะ ศูนย์ เจ็ดเนาะอืมถ้าศูนย์มานะครับแต่ศูนย์ก็เยอะอยู่นะศูนย์มาหนึ่ง สอง สองงวดสามงวดสาม สามงวดสี่งวดเนาะ ที่ศูนย์ยังไม่มาเนาะก็ จะเป็นในที่ในศูนย์ ถ้าศูนย์มานะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด คงไม่ศูนย์ ศูนย์ละมั้งนะฮะแต่งวดที่แล้วมันศูนย์ ศูนย์แล้วเนาะมันจะมาศูนย์อีกไหมนะเนาะ แต่ผมก็เชียร์เลขเก้ากับเลขหกนะนะครับ เนาะ อืมก็นำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในชุมชนแบบเทียบคร่าวๆแล้วกันนะเอาตรงจุดนี้ไปดูก่อนนะครับซึ่งนะฮะก็ ปากน้ำนะครับปากน้ำเนาะนี่มาดูประวัตินะครับ ซึ่งประวัตินะครับข้อมูล ชุมชนปากน้ำนี่ก็จะเป็นตั้งแต่ร้อยปีเลยนะนะครับมี นะครับเอาคร่าวๆนะก็มีคุณตาเพิ่มนั่นแหละนะเป็น นะครับประกอบแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับนะครับกองเนาะ เริ่มทำจึงเป็นที่รู้จักนะฮะ สามารถ สืบทอดกันและก็รุ่นสู่รุ่นจนเป็นที่รู้จักนะเป็นผู้ผลิตกองนะกองทุกชนิดนะครับเนาะ ซึ่งอ่านี่ ซึ่งดูในตรงนี้ไม่มีเกี่ยวกับตัวเลขเลยเนาะเออกล่องสลากไม่ลงเกี่ยวกับตัวเลขให้ดูเลยประวัตินะ ผู้ผลิตไว้ในปีภาคทั้งห้าคนนะหรือห้ามีมีแค่ห้าเนาะ อ่าถูกลำดับไว้ร้อยบรรดาลช่างทั้งหมดในหมู่บ้าน อ่ะมาเอาเบอร์โทรตรงนี้แหละนะครับเนาะนี่นะ หนึ่งเก้าเก้าสองนะฮะเอาตรงไหนดีนะ เอามาทั้งหมดเลยกันนะเดี๋ยวค่อยมาตัด ศูนย์แปดสองเลยครับหนึ่งห้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าสองนะฮะเป็นข้อมูลของกองสลากนะฮะที่ลงเลยนะครับเว็บของกองสลากเว็บไซต์กองสลาก นะครับที่ลงข้อมูลไว้นะครับสำหรับในกลุ่มในปกนะฮะปกชุมชนนะครับอืมนี่แหละนะฮะ ก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสถานที่แห่งนี้นะฮะซึ่งผมว่า มีทีเด็ดแน่นอนวันนี้นะฮะเนาะ วันที่หนึ่งพลาดวันที่สิบหกไม่พลาดแน่นอนนะสำหรับในปกสลากนะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับเนาะอืมนะฮะสำหรับในนี่แหละนะในในในปกชุมชนนะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะอืมเห็นเลขเป็นตรงจุดไหนอะไรยังไงนะครับสำหรับในล่าสุดนะเป็นชุมชนบ้านปากน้ำเนาะนะจังหวัดอ่างทองนะฮะเนาะอ่ะเกี่ยวกับกองเนี่ยก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็รอติดตามกันอีกแล้วกันนะว่าจะวิเคราะห์ในตรงไหนผมว่าข้อมูลนี้น่าสนใจนะครับเนาะอ่ะอยากใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปเลยกันอยากได้สูตรสามตัวบนตรงๆอยากได้สูตรหกชุดอ่ะอยากอยากได้สูตรหกตัวตรงๆอ่ะรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> ก็ลองเม้นต์มาแล้วกันนะของมาก็จัดให้หวยเด็ดก็จัดไปนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ